นั่งสบายสบาย นมัสการท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวี เป็นเพื่อนกัน แต่ว่านัด แต่ว่าเพื่อนไปก่อน บางอย่าง หลวงพ่อวิริยังท่านจะพูดเสมอว่า พอเราเกิดมาแล้วต้องทำประโยชน์ สามอย่าง ประโยชน์ในปัจจุบัน มีครอบครัวก็ดูแลครอบครัวให้ดีท่านว่าอย่างนี้ พอเรามีครอบครัวก็ต้องดูแลครอบครัวมีสามีภรรยามีลูกดูแลให้ดี เรียกว่าอัตถประโยชน์ ประโยชน์ตน ธรรมิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในปัจจุบัน เมื่อทำประโยชน์ครอบครัวก็ทำประโยชน์ในปัจจุบันด้วย การที่ เรามีชีวิตอยู่นี่มันโชคดีแล้วนะ โชคดีแล้ว ถ้าหากว่า เรามีชีวิตอยู่ไม่ดูแลชีวิตเนี่ยก็ถือว่าดี พระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตรัสรู้พระองค์ก็ไม่รู้ชีวิต เมื่อไม่รู้ชีวิตก็เลยทำชีวิตนี่มันผิดพลาด ทำผิดพลาดยังไงก็คือทรมาน พระองค์ทรมานตัวเอง ทุกวิธีทาง จึงได้รู้ว่าโอ้ มันผิดทาง ท่านก็เลยมา ดูแลชีวิต ไม่ทรมานง่วงก็ต้องนอนหิวก็ต้องทานลักษณะนี้ ท่านใช้ชื่อว่าสัมมาอาชีวะรู้จักชีวิต รู้จักชีวิต ต้องศึกษา ศึกษาให้เข้าใจชีวิต ถ้าไม่เข้าใจชีวิตเราก็ทรมานชีวิต แล้วมันก็จะเสียหาย เสียหายครอบครัวเดือดร้อนสามีเดือดร้อนภรรยาเดือดร้อน ลูกเดือดร้อนตัวเองก็เดือดร้อนอันนั้นถือว่าไม่ ดูแลชีวิต สัมมาอาชีวะคือต้องรู้จักดูแลชีวิต ทุกอย่างมันต้องฝึกท่านว่าอย่างนี้ต้องฝึก ในอริยมรรคมีองค์แปดต้องฝึกอย่างสัมมาทิฏฐิอย่างเนี้ย ก็ต้องฝึกให้มันเข้าใจถ้าไม่เข้าใจเราก็ทำผิดอย่างไมโครโฟนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจเราก็ใช้ไม่เป็น ต้องฝึก ทีนี้ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ต้องฝึกคิดด้วย ภาษาพระเรียกภาษาบาลีเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ฝึกคิดไม่ฝึกมันคิดมั่วโอ้ยสารพัดคิด ต้องฝึกมัน ถ้าไม่ฝึกมันคิดมั่ว อย่างที่เราเรียนสมาธิก็มาฝึกให้คิดพุทโธ ฝึกคิดพุทโธไม่คิดอย่างอื่น ถ้าไม่ฝึกมันคิดมั่วอย่างที่กล่าวไปแล้วโอ้ยสารพัดคิดคิดไปคิดมาก็เป็นขยะ เป็นเหตุให้ฟุ้งซ่าน เป็นโรค ฟุ้งซ่านโรคคิดมาก พระพุทธเจ้าก็เลยแนะนำให้ฝึกคิด ฝึกให้คิดถูกต้อง เพื่อที่จะให้ จิตของเรานี่ได้รับวิตามินโปรตีนที่ดีๆ พอมีวิตามินโปรตีนดีมันก็เหมือนกับต้นไม้หรือว่าต้นหญ้าได้รับปุ๋ยรับน้ำที่ถูกต้องมันก็ เจริญงอกงามให้ดอกให้ผล นอกจากนี้ยังฝึกพูดอีก พูดก็ต้องฝึกนะไม่ฝึกไม่ได้นะ พูดก็ต้องฝึกด้วย ถ้าไม่ฝึกพูดพูดไม่เป็น อย่างเราสอนเด็กๆครับสิพูดลงท้ายหน่อยสิ พูดฝึกครับค่ะอย่างนี้ก็ฝึกถ้าไม่บอกเขาก็ไม่พูด ฝึกไปฝึกมาก็จะเกิดความชำนาญแล้วก็พูดได้ดีด้วย แต่ที่ท่านห้าม เรื่องซุบซิบนินทากัน อันนี้ก็พูดเหมือนกันนะแต่ว่าซุบซิบนินทา ในที่สุดก็ทะเลาะกัน ไปเชื่อคนนินทา ไม่รู้จริงหรือไม่จริง เราฟังเขาแล้ว มันก็ไม่พอใจ นินทาดีก็ทำให้เบิกบานนินทาไม่ดีก็โอ้ เคืองกัน ในที่สุดก็ทะเลาะกัน ทั้งนี้ไม่ได้คุยกันนะทะเลาะกันแล้วไม่พอใจกันแล้ว แน่ อย่างนี้อย่างนี้ เพราะนั้นการฝึกพูดสำคัญเหมือนกัน เพราะนั้นชีวิตก็เลยต้อง มีการดูแล ในปัจจุบันทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์สร้างประโยชน์ในปัจจุบัน สัมปรายิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ใน เบื้องหน้า คือเราต้องวางแผนชีวิตท่านว่าอย่างนี้ ถ้าชีวิตไม่วางแผนปัจจุบันเขาสร้าง mind map มันโทษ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  มี mind map ด้วย พระพุทธเจ้าให้แผนที่มาแล้ว เรียกว่ามรรค แผนที่ชีวิต ถ้าหากว่าเรามีแผนที่ แล้วก็เดินตามแผนที่ ที่ไหนที่ไหนก็สร้างแผนที่แล้ว ยังไม่พอเขาเรียกว่าปักหมุดนั่นนะมีปักหมุดด้วย <laughs> เพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวจะแวะกลางทางเยอะ ปักหมุดไว้แล้วต้องได้เวลาประมาณเท่านั้นเท่านั้นอย่างเราปักหมุดที่วัด ธรรมสถานแห่งนี้ เราจะมาทานข้าวก่อนเนาะ 5:30ก็มาแล้ว มาทานข้าวกันลงตรงเจ๊งตรงเจ๊งตรงเจ๊งคุยกันสนุกอร่อยดี ในปักหมุด โมงเราก็มา ฟังธรรมบรรยาย เรื่อง สมาธิ ที่จริงสมาธินี่เป็นคำกลางๆกลางๆ สมาธิที่พระเจ้าสอนเนี่ยท่านจะเน้นเรื่องสัมมาสมาธิ มันมีมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ มิจฉาคือจดจ่อ จดจ่อในทางอย่างฟังเขานินทาชอบชัดว่ายังไงนะโอ้โหแสหาเรื่องเนี่ย <laughs> นี่เรียกว่าจดจ่อ จดจ่อในการฟังในการพูดในการคิด มันเป็นสมาธิ พระเจ้าจึงบัญญัติอย่าไปทางลบมาก เดี๋ยวมันจะเกิดสนิม มาเกาะจิต จิตที่แข็งแกร่งหรือว่าเหล็กที่แข็งแกร่งเนี่ยพอ เกิดสนิมเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันจะย่อยย่อยยับไปเรื่อยๆใจที่มันสลายกับทำนองเดียวกันเกิดสนิมใจ เราต้องทำใจให้เป็นสแตนเลสให้ได้ แล้วอะไรจะทำให้มันเกิดสแตนเลสกับพุทโธนี่ไงพุทโธแปลว่า clean up ทำความสะอาด ทำความสะอาดสนิมไม่เกาะมันก็เป็นสแตนเลสแล้วแข็งแกร่ง หลวงพ่อเรียนท่านจึงบอกว่า ถ้ามันเป็นสแตนเลสมันถึงว่ามันจะเกิดความอบอุ่น ความซาบซึ้งความแข็งแกร่ง สามอย่างมันจะเกิด อบอุ่นซาบซึ้งแข็งแกร่ง ถือว่าเป็นสแตนเลสแล้ว แต่ต้องฝึกมัน ฝึกหรือว่าทำความสะอาดเรื่อยๆทำไปทำมามันก็สะอาดมันก็จะเกิดความแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นการทำสมาธิ ก็เลยฝึกหัดจิตให้จดจ่อหรือว่าตั้งมั่นหรือว่าแน่วแน่หรือว่านิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทีนี้แน่วแน่นิดเดียวกับแน่วแน่นิดเดียวนะ เหมือนทรายเม็ดเดียวหรือเรียกว่าทรายเหมือนกันแต่ทำประโยชน์ได้น้อยมาก รวมกันเยอะๆเป็นกองใหญ่ๆนั่นแหละ จะไปผสมกับปูนผสมหินก่อเป็นผนังบ้านเป็นเสาเป็นเรือนอาคารได้หมดแต่ถ้าเม็ดเดียวมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นจดจ่อก็ต้องจดจ่อบ่อยๆ มันถึงจะเกิดพลัง ทีนี้พลังบวกก็มีพลังลบก็มี ในปัจจุบันนี้เขาถึงบอกว่า โรคที่รุนแรงที่สุดเป็นโรคเครียดนะบอกให้ โรคเครียด โรคมะเร็งนี่มันมาสาเหตุมาจากตัวนี้ เพราะว่าในร่างกายของเรานี่มันมีสาร สุขกับสารทุกข์ สารสุขมันไม่ค่อยหลั่งออกมามันหลั่งแต่สารทุกข์ เรียกว่าอะดรีนาลีนสารแห่ง ความทุกข์มันหลั่งมากก็เลือดก็เสียลมก็เสียก็ป่วยสิ แต่จริงความ จริงในร่างกายมันก็พยายามกำจัดนะเขาบอกว่าเครียด1 นาทีใช้เวลา3 ชั่วโมง กว่าจะกำจัดสารพิษนี้ออกไป หมอเขาว่าอย่างนั้น1 นาทีเราเครียด1 นาที3 ชั่วโมง มาคิดเหมือนกาแฟที่เราทานนะทานไป บางคนก็ อีกชั่วโมงถึงจะหมดฤทธิ์ มันมีฤทธิ์เหมือนกันในกาแฟเนี่ย บางคนทานแล้วก็หลับบางคนทานแล้วก็ไม่หลับ อย่างยาสลบเนี่ย คนไข้ไม่สบายหนักๆเขาต้องฉีดเพื่อจะผ่าตัดเขาคำนวณได้ว่า กี่ชั่วโมง คนนี้ถึงจะฟื้น ยาสลบ พอเขาคำนวณแล้วก็ฉีดคนนั้นก็หลับ มันก็เลยผ่าตัดได้สบาย ไอ้ช่วงที่ผ่าตัดน่ะ ไอ้ความรู้สึกมันหายไปไหนอ่ะ มันไปอยู่อีกกายกายหนึ่งเรียกว่ากายทิพย์ มันซ้อนกันอยู่ แต่เราหายใจไหมหายใจปกติ แต่ว่าจิตตรงนี้มันเคลื่อนไปอยู่กายหนึ่ง มันก็เลยหมดความรู้สึกที่หมอจะผ่าก็ผ่าไป มันก็เลยไม่มีความเจ็บปวดในร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาเราเครียดเนี่ยมันก็เลยหลั่งสารพิษออกมา พอมันไปกระตุ้นมันบ่อยๆ มันก็หลั่งออกมาอีก แทนที่จะหมดในภายใน3 ชั่วโมงไม่หมดหลั่งออกมาอีกเครียดอีก ทีนี้มันกำจัดไม่ไหว มันก็ต้องป่วย ไหน นั้นก็ลอง ใช้วิธีการแก้ไข ท่านเจ้าคุณว่า จะจัดตั้งสมาคมคนหัวเราะ หัวเราะ1 นาที ทำให้ชีวิตสดชื่นนะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาเนี่ย ตั้งสมาคมคนหัวเราะขึ้นมา แต่มันต้องหัวเราะออกมาจากจิตใจจริงๆนะไม่ใช่แกล้งนะ ต้องกว่าจะคน จะแกล้งมันก็หัวเราะมันก็ฮ่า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 มันไม่ออกมาได้ฮ่าฮ่า เพราะมันแกล้ง มันต้องออกมาจากจิตที่มันอยากจะหัวเราะจริงๆมันถึงจะกระตุ้นสารเอนโดรฟินออกมา มันก็เกิดจากจิตที่ดีก่อนนั้นจิตที่ดีมันต้องอบรมมัน อบรม ฝึกมัน ถ้าไม่ฝึกเหมือนกับเราไม่ฝึกอย่างเรามีสองแขนใช่ไหม แขนซ้ายแขนขวาเราฝึกแขนขวาบ่อยๆมันก็คล่องในแขนขวา ฝึกแขนซ้ายก็แขนซ้ายก็คล่อง อย่างท่านเจ้าคุณท่านเก่งวาดรูปวาดรูปวาดต่างๆวาดรูป แต่มาไม่ได้วาดรูปวาดไม่เป็นแต่วาดใจนั่นนั่นนั่นเลยโอ้ยคมคม ฝักมันเสียแล้ว เพราะฉะนั้น ฝึกคิดฝึกพูดฝึกทำ เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ฝึกทั้งนั้น ถ้าไม่ฝึกเนี่ยมันก็ไม่เป็น มันก็จะเป็นในทางที่เราฝึกคิดฝึกดูถูกคนฝึกอิจฉาคนฝึกพยาบาทฝึกใส่ร้ายมันก็ไปทางโน้น อันนี้สร้างจุดดำทั้งนั้น มันอย่างฝึกวาดรูปเนี่ย มันเป็นสมาธิ เพราะว่ามันจดจ่อ แล้วก็เป็นบุญด้วย ไม่ได้ไปด่าใครเลยวาดไปกับผู้จดจ่อพุทโธรู้พุทโธแปลว่าผู้รู้รู้ว่าเราทำอะไร มันก็คือพุทโธ วาดรูปเป็นพุทโธ แล้วก็ได้บุญด้วยกายกรรมก็อยู่นี่วจีกรรมก็อยู่นี่มโนกรรมอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่นี่ วาดไปวาดมาถ้าใจไม่ดีก็วาดออกมาไม่ดีแต่ถ้าใจดียิ่งวาดดี เป็นบุญอยู่แล้ววาดรูป เพราะฉะนั้นได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมวาดรูปอย่างเดียว แต่เขาก็อยากจะให้มันออกมาดีเขาก็เลยไปเสริมทีนี้ คือไปดื่มบางอย่างมันก็เลย เขาได้ดื่ม ไม่ดื่มก็สูบ อันนั้นเพิ่มเติมมันก็เลยออกมาเบี้ยวสม แต่คุณไม่ได้ดื่มอะไรนะมันก็เลยออกมาดีไง เพราะนั้น การทำสมาธิไม่ยาก ยากตรงที่ไม่ทำนี่แหละ ไม่ฝึกมัน มันมีสมาธิทุกคนมีสมาธิแต่ว่าเป็นมิจฉากับสัมมา จดจ่อตั้งมั่นในทางที่ผิดมันก็ได้พลังจิตเหมือนกันแต่ว่าเป็นพลังจิตลบ เราสร้างพลังจิตบวกมันก็ได้บวกสร้างลบก็ได้ลบเพราะเราจึง มี ใจมี Data ใหญ่ๆเป็นเก็บข้อมูลเยอะ หงุดหงิดก็เก็บนะไม่ใช่ไม่เก็บนะเก็บนะเก็บไว้แล้วเบื่อก็เก็บไว้ไปแย่ดูสิเบื่อมาทีหงุดหงิดออกมาเลยงั้งงั้งงั้งมันเนี่ย <laughs> เพราะมันมีข้อมูลปั๊บ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้คนรู้จักฝึก ฝึกไปฝึกมาเกิดความคล่องที่บอกเมื่อกี้เนี่ยฝึกวาดรูปวาดตาก็เป็นตาวาดหูก็เป็นหู แต่เด็กไม่ได้ฝึกมันก็วาดได้เหมือนกันเป็นตาเหมือนกันเป็นหูเหมือนกันเป็นรูปร่างหน้าตาเราก็ดูออก ส่วนคนที่วาดคล่องแล้วเนี่ยมาดู เป็นตาก็ตาก็สวยเป็นหูก็หูสวยสีเนื้อมันก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ มันมีเอาสีมาสีดำสีเหลืองสีแดงวาดสีขาว ไปผสมจึงจะออกมาเป็นสีเนื้อคนไหมยากเหมือนกันนะแต่คนที่จับ คนที่วาดเป็นจับพู่กันมาสีก็ป้าย ไปผสมกับสีอีกไปวาดออกมาเป็นหน้าตา สีเนื้อก็ได้บางคนมันเป็นไม่เป็นสีที่ต้องการจิตมันอยากให้เป็นแต่มือมันไม่ไป สีมันไม่ได้ เพราะว่าขาดการฝึก ฝึกไปฝึกมาก็ผสมสีเป็น เราผสมสีพุทโธเนี่ยให้สีขาวเข้ามามีแต่สีอะไรสีม่วงมีแต่สีม่วงสีเหลือง <laughs> ตอนนี้กำลังผสมใช่ไหม <laughs> มาผสมโดยการทำสมาธินี่แหละ พอมันลงตัวมันออกมาสวย เพราะนั้นสมาธิก็เลยเป็น สัมมาสมาธิ แล้วก็มิจฉาสมาธิทั้งสองอย่างได้พลังเหมือนกัน แต่ว่าพลังดำกับพลังขาว หลวงพ่อวิริยังท่านจะพูดว่าจิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาป เราสร้างจิต ให้มันขุ่นมันก็บาปเกิดขึ้น เราสร้างจิตให้ขาวมันก็บุญเกิดขึ้น บุญไม่ได้อยู่ที่วัด มันอยู่ที่จิตของเราเนี่ยสร้างมัน ขึ้น เพราะนั้นเราสร้างบาปหรือสร้างบุญ สร้างบาปคือทำให้จิตหงุดหงิดจิตเบื่อจิตกังวลจิตเครียด จิตเศร้า พวกนี้มันทำให้จิตดำ แรกๆมันขุ่น พอขุ่นมาก เราสร้างบ่อยๆมันดำจริงดำก็ด่ากันได้ละจริงถ้าไม่ดำยังไม่กล้าด่า หน้ายังบางอยู่ ถ้าหน้าหนาหมด ไม่ได้ ไอ้นั่นนะเนี่ยมันอันตรายนะอยู่ที่ไหนก็ด่าได้นะ คือความละอายมันหายไป เพราะว่ามันดำพื้นที่แล้ว เพราะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายก็เพราะมันดำจิตมันดำ ฆ่าสามีก็ได้ภรรยาก็ได้ตัวเองยังฆ่าได้แสดงว่าจิตมันดำมาก ดำคือมองไม่เห็น ถ้ามันเห็นเห็นอะไรเห็นความดีเห็นการมีชีวิตอยู่โอ้มันจะต้องทำประโยชน์นั้นมันเห็นแต่นี่มันไม่เห็นมันดำมันมืดก็เหมือนกลางคืนอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็น ไม่เห็นจะไปไหนทีเนี่ยมันก็ไม่กล้าไปมีแต่กลัวสารพัดกลัวอันนี้คนจิตดำก็กลัว ก็เลยอยู่ไม่ได้ มองไม่เห็น เขาพูดคำหนึ่งเรียกว่าคิดสั้น คิดไกลไม่ได้ มันคิดไกลได้ยังไงเพราะมันคิดมากมันอัดอัดอัดเข้ามา มันพลังงานให้คิดบวกไม่ได้คิดแต่ลบ มันก็เลยกลายคนคิดสั้น เพราะจิตมันดำ แล้วก็ฝึกจิตให้ขาวให้ใส เป็นพอรู้แล้วว่าโอ้ concept มันอยู่ตรงที่ทำจิตให้ใสเป็นบุญทำจิตให้ขุ่นเป็นบาปจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาปเราคงหงุดหงิดแล้วก็สร้างบาปนี่ เป็นตัวเตือนแล้วทีนี้ เป็นตัวเตือนแล้ว ทีนี้หลักจริงๆพระพุทธเจ้าให้ เอาสติปัฏฐานสี่ เนี่ยที่จะสร้างให้จิตดำและจิตขาวอยู่ตรงเนี้ย สติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เอาจิตไว้ที่กาย ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งทุกส่วนเลยสิเนี่ย เคลื่อนไหวก็รู้สิเนี่ยรู้ทางผิดรู้ทางถูกต้องย้ำไปอีกนะ รู้ทางผิดก็ไปทำในทางที่ผิดรู้ทางถูกค่อยทำในทางที่ถูก เดินไปเนี่ยเหมือนเจ้าคุณ อันนี้รู้ไม่จริง หมายความว่าเดินไปแล้วโดนโต๊ะทับขา ทับเขา นิ้วแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ บุญหล่นทับโอ้นะโอ้บุญหนักสักใหญ่ บุญหนักไปหน่อย ไอ้นี่ มันก็เหมือนกันใช่ไหม เวลาเรา ฝึกเนี่ยมันก็ จะเอ็นเอียงได้ทันอ่ะ ภาษาพระเรียกว่าสติ สติอยู่ที่กายเมื่อไหร่เราฝึกสติอยู่ที่กายเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจะเกิดผู้รู้ขึ้นมาผู้รู้มาจากสตินี่แหละ จึงชื่อว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานตามรู้กาย อย่างนั่งเนี่ยถึงจะรู้ว่าเรานั่งนั่งนานๆเนี่ยเวทนาเกิดขึ้นเป็นยังไง มันทางบวกมันทางลบเราพอใจไหมอย่างเนี้ยนั่งสบายไหมถ้าไม่สบายทำยังไง เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ อันนี้เรียกว่าบรรเทามัน บรรเทาแต่ไม่ใช่หายนะแค่บรรเทานะ พอนั่งอีท่านี้สบายแล้วนั่งนานมันก็ปวดอีกแหละก็ในบรร <laughs> ต้องแก้ไขมาเปลี่ยนเป็นท่าใหม่ท่าใหม่ <laughs> นี่ก็บรรเทาใหม่ วิธีการจัดการมัน แค่บรรเทามันแต่หายขาดไม่ได้ เพราะว่า มัน เป็นสัจธรรม ทุกขสัจ ที่จะเรียกว่าทุกขสัจ ความจริงของความทุกข์ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะต้องเจอทุกคน ท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอน มันไม่คงทนถาวร จึงเรียกว่าทุกขสัจ ทีนี้ วิธีแก้สิเนี่ยก็รู้มันทำความรู้มัน วิธีแก้คือทำความรู้มัน ทุกควรเรียนรู้ ให้เข้าใจ ถ้าไม่เรียนรู้มันก็ไม่เข้าใจ ถ้าเรียนรู้แล้วเข้าใจเข้าใจก็แก้ไขได้ ถ้าไม่เข้าใจแก้ไขไม่ได้ แต่เรารู้ว่ามันทุกข์ที่ไหนเนี่ย ทุกข์ที่กายทุกข์ที่ใจ ก็ไล่เข้าไปอีกกายคืออะไร ไล่เข้าไปอีก อะไรคือกาย แยกชิ้นส่วนออกไปเรื่อยๆอ้าวไม่ใช่กายเนี่ย มันรู้เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม พอแยกไปแยกมาอ้าวมันไม่ใช่กายมันทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่ใจ แล้วใจคืออะไรก็เป็นนามธรรม เอาไปเอามาอ๋อ มันทุกข์เพราะยึดมามันจะมารู้ อย่างไมโครโฟน เท่านี้ แต่ถือ15 ชั่วโมง20 ชั่วโมงมันก็จะทุกข์แล้ว มันอยู่ที่ถือมากถือน้อย อยู่ตรงนี้รู้ว่ามันไม่สบายแล้วก็วางได้ แต่นี่เราวางร่างกายของเราวางยาก เพราะฉะนั้นมันจึง ไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจจึงเป็นเหตุให้แบกขันธ์ห้าหรือว่ายึดขันธ์ห้า อันนี้ขันธ์ห้าก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เขาเรียกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ขันธ์ห้าใบนะเยอะนะ เหมือนสมัยเด็กพระอาจารย์ โดนเขาหลอก รู้เขาหลอกก็ยังไม่เขาหลอกนะ มี ซุ้มสมัยเด็กอยู่ที่บ้าน พวกนี้ก็หาเงินเก่ง เขาก็เลยหลอกเด็ก เขาบอกว่า ใครอยากดูไก่ไทยไก่เวียดนาม อันนั้นท่านรู้แล้ว แต่ไม่พิสดารเท่าไก่พม่าขัน ว่าอย่างนี้ ไก่พม่าขันเนี่ยโอ้ย มันลึกล้ำ และประชาชนทั้งหลายต้องเล่เข้ามาเล่เข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามามาเชิญมาชมไก่พม่าขัน ไก่ไทยไก่ลาวไก่เขมรโอ้ยมาดูไก่พม่าดีกว่า เราก็อยากดูสิมันชวนอ่ะ ชักชวนให้มาดูไก่พม่าขัน สุดยอดนะโอ้ย คุยคนก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปแต่มาก็ไม่มีตังค์กับแบบแม่อยากดูไก่พม่ามันขันเป็นยังไง พอเข้าไปดู เลี้ยงดู ไก่ไม่ใช่ไก่จริงด้วย ไก่แล้วก็พระแล้วก็ม้าแล้วก็ขันไก่พระม้าขัน แล้วนั้นไก่พม่าอยู่ไหนก็นี่ไงอ่ะไก่พระม้าแล้วก็ขันตักน้ำมา แค่นี้มันยังหาเงินได้อ่ะ ไม่ถูก ไม่ถูก โดนหลอกกับเด็กอ่ะ นี่คนมีปัญญาเก่งหาเงินได้ง่ายๆโดนหลอก เพราะนั้น คนที่ เขาฝึกจิตเนี่ยเขาจะต้อง เรียนรู้จิต จิต มันเป็นนามธรรม ไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนยากนักที่จะเห็นมัน ถ้าอยากเห็นก็ต้องเฝ้าดูมัน ดูมันคิดมันนึกอย่างไร มันคิดบวกหรือคิดลบนี่ต้องดูมันฝึก กำลังคิดลบนะเน้นรู้นะรู้นะ ต้องคิดบวกคิดบวกหมอคิดลบมันเป็นบาป คิดบวกเป็นบุญ ต้องมารู้มันอย่างเงี้ย ถ้าไม่ฝึกมันคิดมั่วอย่างที่ว่าคิดมั่วคิดโอ้ยเยอะแยะเรียกว่าฟุ้งซ่าน เอาละ ได้เวลาแล้ว สรุปง่ายๆมีประโยชน์ตน ประโยชน์ในปัจจุบัน แล้วก็ประโยชน์ในภายภาคหน้า สุดท้ายคือประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดก็คือปฏิบัติธรรมจนรู้ว่าเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ พลัดพรากทุกอย่างเป็นทุกข์ อันนี้ก็ไม่อยากจะเกิดอีกอันนั้นประโยชน์สูงสุด ถ้าทำได้ในสุดยอด จบไปเพียงเท่านี้เนาะ